สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับ เราอยู่ที่เมืองโคฟุครับ เรากำลังเดินทางไปแคมป์บนหุบเขาที่สูงอันดับ สอง ของญี่ปุ่นนะครับ มีชื่อว่าคิตะดาเกะครับ ก็การเดินทางนะครับ เราจะต้องไปขึ้นรถบัสที่สถานีโคฟุนะครับ เพื่อนั่งไปที่เมืองฮิโรกาวาระนะครับ รอบรถเช้าสุดก็จะมีตีสี่ครึ่งครับผม ตอนนี้ เรากำลังเดินไปที่สถานีนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอขึ้นรถกัน โอเค ลุยครับ
このฮิโรคาวระですか
โอเค เราจะเข้าเซเว่นกันนะ
ปิด เซเว่นมีปิดเปล่า
เยโด มีด้วยเหรอ
ปิด
ไป จบ
ไปไปไหนต่อ
ที่ญี่ปุ่นเซเว่นมีปิดด้วยนะครับ
จะไปไหน
นี่นี่นี่
ไปเขียว ที่เห็นเราด้วย เอ้ยมันถาม มันถาม
เขาสแกน
ใช่ สองชั่วโมง
ลุยครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าทางเข้าขึ้นเขาคิตาดาเกะนะครับผม ระยะทางประมาณเจ็ดกิโล แต่ความชันโหดมาก น่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมง กับน้ำหนัก แบกอยู่ประมาณ
ทำไมมันไม่ค่อยกิ้งเลย
อะ กิ้งดังมาก ไม่ไม่ค่อยกิ้งหมายถึง
ก็นี่ไงไม่เห็นจะกิ้ง
โอเค ถึงจุดทางขึ้นแล้วนะฮะ
อืมเขาเรียกว่า
อากาศดีมากครับ อากาศเย็น ชื่น ที่เห็นเสียงกิ้งกิ้งเป็นกระดิ่งกันหมีนะ เขาแนะนำให้ผูกติดตัวไว้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมีมันกลัวหรือไม่ <laughs> ติดอยู่กับพี่อ่ะ
เออมันไม่ดัง มันไม่ดังเหมือนมันดัง
มันไม่ดังอ่ะมันดังมากเลยนะ
อันเนี้ยคือไม่ดัง
ว้าว มา เพิ่งเริ่มก็ชันซะแล้วนะครับ แฮ่หอบแล้ว
จะดูไม่ออก
Go ตอนนี้ผ่านมาประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ จากจุดขึ้น ชัน ชันอย่างเดียว ช่วงเริ่มถือว่าเดินง่ายนะ เดี๋ยว รอดูไปเรื่อยๆว่าจะเป็นไง เสียงกริ๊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 งเป็นกระดิ่งกันหมีนะครับ ติดไว้กับกระเป๋า เป็นไง เหนื่อยป่ะ เจ็บ เจ็บไหม
ไม่
โอเค
ชิล
ชิล
เป็นแฟลตตอนแรกนึกว่าแบบขึ้น แต่อาจจะยังไม่เจอของจริงไง
ตอนแรกพี่นึกว่าจะเป็นแบบชันเหมือนเขาหลวงเลย
ฉันไม่เห็นว่า แต่นึกว่าเดี๋ยวนะ
น่าจะยังมั้ง แต่น่าจะมีแหละ
เออ น่าจะตอนยอด
อากาศดีมากครับ ดีจริงๆที่นี่ ฮึบ โอ้ ตอนนี้เราเดินมาได้เกือบกิโลแล้วฮะ ผ่านไป ครึ่งชั่วโมง <sighs> ชันมาก ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ แต่อากาศดีครับ เย็นแบบ อากาศสบายมาก ไป ลุยต่อ สภาพ ผ่านไปโลเดียวสภาพ อีกหกโลนะครับ ยาวๆกันไป
กิโลหนึ่งสี่สิบเอ็ดนาทีถึงปะ ไม่รู้
จะทันฝนไหมนี่ โอเคครับ ดูท่า ไม่รู้จะรอดน้องฝนหรือเปล่านะครับ โอ้ชิต ตามคุณนางพาไปทางยากตลอด จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยนะครับ เรียบร้อย ฝนตกเย็นฉ่ำ ฉ่ำทั้งทริป ตอนนี้เดินมาห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่า เดินน่าจะเกินครึ่งทางแล้ว ก็ใกล้ถึงยอดเขาคิตาดาเกะแล้วนะครับ ไม่ไม่รู้จะเห็นวิวหรือเปล่านะ หมอกฟุ้งเพียบเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าวิวเป็นยังไงนะครับ จึงจึงจึง
ร้านนี้ชื่อเหมา โคตารุยามะ ยอดนี้
ประมาณนี้นะ
หนึ่งจุดห้า
อีกหนึ่งจุดห้าเมตร
ชั่วโมงยี่สิบ
โอ้ สวยจัด
อืม สวยมาก อืมสวยมาก อืมสวยมาก สวยมากสวยมาก
ในที่สุด ถึงแล้ว คิดว่าถึงแล้วนะ
อืม
ถึงแคมป์แล้วฮะ โหดโหดมากโหดจริงๆยอมรับเลย
สามพัน
แต่ก็เหลือเดินขึ้นขึ้นยอดนะก็
แต่ยังไม่ขึ้นไป
พักล่างก่อนนะไม่ไหวละ ต้องหาที่กางเต็นท์ก่อนโอเค นี่กำลังขึ้นยอดเขา kitadake นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ อากาศ น่าจะเลขหลักเดียวนะ หนาวมาก เย็น ลมแรงด้วย อาการเดียวกันเลยนะ พี่ก็เป็นตรงส้น ระวัง ช้าๆ <laughs> หน้ามืดเหรอ อากาศน้อย
เหนื่อย ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหนื่อย เหนื่อยมาก หายใจไม่ทัน
ใกล้ถึงแล้วล่ะ
ใช่
นิดเดียว
ที่ประมาณ เขา
ว้าว โคตรฟินอ่ะ หายใจลำบากมาก
ยังไม่ถึง เหนื่อยหายใจไม่ถนัด ตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ใช่แล้วอีกยี่สิบ ยี่สิบเมตรก็ถึงยอด
ไปกันต่อ
อีกสิบนาทีพระอาทิตย์ขึ้น
ขึ้นแล้วเหรอ
อีกไกลไม่ใช่
อู้อยู่นู่นแล้ว <laughs> นึกว่าจะถึงแล้ว
เออ
โอ้ย
อยู่ยิ่งจัด แล้วก็ถึงแล้ว แล้วก็ยอดนี้
ยอดอยู่นู่นนะฮะ
ไม่ใช่นะจ๊ะ อยู่นี่ ขึ้นทางไหน
ไปตรงนั้นมีแคมขวาขวา
แต่เนี้ยมันรูปลง
ขวา ทางลงทางขึ้นครับ ไปเลาะไป ตรงนี้มีแคมป์ด้วย
อุ๊ย ไม่เห็นนะ ไปสร้างอีกนาน ไม่ แต่ก็ได้เห็นแล้วไม่เคยเห็นฟูจิเลย
จริงเหรอ
จริงรอบนั้นมาก็ไม่เห็นแบบมันหมอกไปหมดเลยอะ แต่อันเนี้ยก็ยังอะเห็นมาสักหน่อย เมื่อเช้าเห็นแล้ว
ฟูจิซัง นู่น คิตะดาเกะ
เรายืนอยู่ภูเขาที่สูงอันดับสอง
何パンがいい？美味しいの。アンパン。うまい。
アンパンの。
アンパン、ミニアンパン。